สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาในวิธีนะครับ การต่อแบต ลำโพงรุ่นนี้นะครับ D-power นะครับ รุ่น เค ห้าสิบสอง บี นะครับ ใช้ไฟ เจ็ดจุดสอง โวลต์นะครับ เอ้ย เจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้ ที โอ นะครับ ที่เป็นลำโพงลักษณะนี้ก็จะใช้ น่าจะใช้แบต เดียวกันนะครับ แต่เป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นรุ่นตัวใหญ่ อันนี้แบตเตอรี่ที่ ที่ติดมากับเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นของรุ่น ที โอ นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ทีนี้ตัวตัวนี้ไม่มีแบตมานะครับ แล้วก็มาต่อเองนะครับ ก็คือใช้ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ต่อ ต่อแบบอนุกรมกันนะครับ ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาตัวที่ เสียบตัวนี้มาใส่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรเก่านะครับ อันนี้ก็ บางทีรื้ออะไรมาก็เก็บอะไรเก่าไว้นะครับ อันนี้แบบเดิมนะครับ เขาจะปิดไว้นะครับ แต่ตัวนี้พอต่ออนุกรมมาแล้วก็ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ เกินนะครับ ประมาณ แปด โวลต์นะครับ เพราะว่าพอพอชาร์จเต็ม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เนี่ยมันจะ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ แต่เขาระบุว่า สามจุดเจ็ด โวลต์ ก็จะมาในวิธีนะครับ ทีนี้ก็คือการ ต่อแบบอนุกรมนะครับ ก็คือเอา ขั้วบวกนะครับขั้วขั้วบวกขั้วลบมาเรียงต่อกันนะครับ บวกต่อลบ แล้วก็บวกมาต่อลบ อันอันนี้คือเป็นสองตัวนะครับ ขั้วบวก ฝั่งนี้ขั้วบวกนะครับ ฝั่งนี้ขั้วลบต่อกันแบบนี้ลักษณะนี้ครับ มันก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ก้อนละ สามจุดเจ็ด ก็รวมเป็น เจ็ดจุดสี่ นะครับ แล้วเราก็เอาไฟตรงนี้ออกมาเป็นลบ ตรงนี้ออกมาเป็นบวกนะครับ มามาทำแบบนี้ ครับ แต่ถ้าลักษณะการต่อแบบขนานนะครับ ก็คือ ต่อบวกมาใส่บวกนะครับ แล้วก็ออกไปเป็นขั้วบวก ต่อลบมาใส่ลบ แล้วก็ออกไปเป็นขั้วลบนะครับ ก็ไฟก็จะยังคงที่อยู่ครับ สามจุดเจ็ด โวลต์เหมือนเดิม เหมือน power ลักษณะเหมือน power bank นะครับ ถ้าต่อมาสามก้อนนี้ ไฟก็ยังเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์เหมือนเดิม แล้วก็ไปออกไป ผ่านรูชาร์จก็จะแปลงเป็น ห้า โวลต์นะครับ กรณีที่เราต้องการไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็ใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ สามก้อนนะครับ เรียงต่อกัน แบบนี้นะครับ แต่เราจะเรียงแบบนี้ก็ได้แต่เราคือเรายังไงเราต้องเชื่อมวงจรมาให้มันเป็น บวกกับลบบวกกับลบนะครับแล้วก็มาออก ตรงนี้ลักษณะนี้คือนี่ครับ ลักษณะเหมือนไฟฉาย หรือวิทยุรุ่นเก่าที่จะเอาถ่านเรียงต่อกันนะครับสามก้อน ตัวนี้ สามจุดเจ็ดโวลต์สามก้อนก็จะเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต่ถ้าชาร์จเต็มแล้วก็จะประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เต็มแล้วชาร์จชาร์จเต็มแล้ว สี่จุดสอง โวลต์นะครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับแนะนำนะครับการต่อวงจร ต่อแบตเตอรี่นะครับ ลำโพง D-power นะครับ ให้เป็น เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ต่อแบบอนุกรมนะครับ ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ